ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามึงอะ
ไม่รู้นะพวกมึงเป็นไงแต่กูขอซ่อนในตู้กัน
แล้วมึงอยู่ไหนวะโอ้ซ่าไปแล้วซ่า
แอบแล้ว
แอบแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
อือหือ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเฮ้ย
มา
โอ้โห
มันจะมีตัวประหลาดมันจะมีตัวประหลาดเราต้องถ้าเราเจอมันรีบหาที่ซ่อน
โอ้โห
ได้กูเข้าตู้ละ
ไหน
เออ เออ
มันมันตึกตักตึกตักวะ
นี่ไหน
อยู่แถวนี้ปะ
ไม่รู้
ถ้าปิดไฟมันจะเห็น
คิมิโยฮานาเตะคิมิโยฮานาเตะอยู่จะได้อะไรอ่ะใจยายายา ตาแต่ว่าตาตา
ทัน
ตาตาซอยจ้าราอยู่จะได้
กูว่าจะเป็นตัวอะไรเหี้ยมาเนี่ย
จ้าอย่ามีเกลเลย
มันคงไม่ยินเสียงง่ายขนาดนั้น
เออ
ไม่มันไม่
โหกูกูกูคิมิโยฮานาเตะแล้วก็รีบวิ่งมาเลย
ไม่ไม่เฟรม มันมีตา
มีตาได้ยินเสียง สุดยอด
เฮ้ยมันเป็นมีช่องเล็กๆอย่างงี้ด้วย
แค่เรา แค่เราต้องซ่อนตัว
ไม่ไม่มีที่ให้ซ่อนด้วย
เฮ้ย ใครเป่าเฮียอะไรอะ
ไม่มีอะ
เพื่อน
เพื่อนใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
กูไม่รู้อย่าทำให้กูระแวง
ว่ามันเดินมาแล้ววะ ไม่คือเขาให้เราหาทางออกใช่ปะ
ใช่
ใช่
ถั่วต้ม
เออเดี๋ยวมึงจะคิมิโยฮานาเตะกู
เดินไปดิซ่า
เหี้ยกูเริ่มหลอนแล้วแล้วหนึ่งนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลแรกเลย
โอโจใจเต้จะใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ใจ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 
ข้างไหน
ใจใจใจ
กูไม่รู้กูไม่รู้
อยู่แถวเนี้ยเฮีย
ใจ
กูไม่รู้กูอยู่คนเดียวกูไม่รู้
ใจ ใจใจใจ
ไปซ่อนตู้นะวีซ่า
ตู้อยู่ข้างหลังอะ
กูไม่รู้กูซ่อนตู้กูกลัวแล้วกูกูไม่เอากูไม่ไหว
โอเค ต่อไป
ไป
เอาแล้วทำไมกูวิ่งกลับไปกลับมากูวิ่งกลับไปที่เดิมเลย
เรา เข้าไป เข้าไปเราเข้าไปเข้าไปตรงนี้
เข้าไปดิ
เฮ้ย
ไปยังอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
เจ้า
โอ้เชี่ยวจะปะเป่าสิ่งชั่วร้ายไปอยู่ไหนวะ
ไม่อยากเห็น
ปะเป่าเฮียอะไรมาอยู่กูเนี่ย
มันต่อยหน้ากู
อ่ะ
มันเป็น
มันตะ
มันมันคือ
ไม่มึงต้องเป็นอิตาโนริเว้ยมึงต้องเป็นอิตาโนริเตะหน้ามันเลย
ไม่มันคือไอ้เฮียไส้กรอกเดินได้
<laughs>
ไม่กูจะบอก
พูดพูดแล้วไม่อยากเห็นเลย
มึงจะบอกพวกมึงว่าตอนที่มึงวิ่งผ่านกันอะอยู่ตรงตู้นั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> กูเห็นกูเห็นเรื่องพุงขวบอะตายห่าเลย
งั้นงั้นงั้นเนื่องจากกูขี้กาด <laughs> กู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 
กู กูกูอยู่ตู้ที่พวกมึงแบบว่า
เนื่องจากกูขี้ งั้นกูขอซ่อนใน
อุ้ยเฮีย
วิ่งผ่านกันตลอดอะ
ไอ้เฮีย
ไอ้ซ่าอยู่ข้างหน้ามึงอะ
งั้นงั้นกูขอซ่อนในตู้แล้วกันนะ
เอาซ่าวิ่งไปไหนอะซ่าอยู่ตรงตู้เนี่ย
เมื่อกี้มีหนูให้ยัดเต้กับกูดิ
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ไหนไหนวะไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามึงอะ
ไม่รู้นะพวกมึงเป็นไงแต่กูขอซ่อนในตู้แล้วกัน
แล้วมึงอยู่ไหนวะโอ้ซ่าไปแล้วซ่า
แอบแล้ว
แอบแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
ไกลมาก
ทะลุตู้ทะลุตู้
ได้มึงเจอเพลงนี้มา
ถ้ากูปิดไฟมันจะเห็นไหม
ได้มึงเจอไอ้นี่กู
กูขี้ป๊อตว่ะขอด้วย
ว่ามึงใครวิ่งตรงนี้วะ
โอ้โห
พวกมึงวิ่งกันมาเนี่ย
ไม่
ทางตันหมดเลย
โอเคกูว่าไม่หรอกเสียงสั่งนะครึกครึกครึกอยู่อย่างเงี้ย
อ่ามึงขี้ขำกับกูเลยไอ้เหี้ย
อ่าไอ้เหี้ย้
เฮ
เฮ้ยแบบนี้ไงถ้าเรา
อีทางออกอยู่ไหนวะ
เอ้ยไม่มันติดบั๊กเหรอบั๊กเหรอ
ติด ติดบั๊กเหี้ยอะไรอ่ะ
มันมีกี่ตัว
<laughs>
ตัวเดียว
มันมีกี่ตัว
เดี๋ยวเดียว
มันมีตัวเดียว
มึงรู้ไหมตอนกูวิ่งหนีกูนึกถึงไอ้
เฮ้ย
ที เจ โอ ซีอาร์เลยอะ
มันมาแล้ว กูเห็นแล้ว
ลามไม่ดี
มันเดินผ่านหน้ากูไปเลยตัวเหลืองเหลืองตัวโตโต
<laughs> ไม่อยากเห็นเลย
โอ้โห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  มันเดินบนรอบกูเลยวะ
เฮ้ย
เอาไอ้สัส
โอ้ย
เอ้ยลูกชิ้นเนื้อ
<laughs>
ไอ้ซ่าแอบอย่าตายนะมึงมึงเป็นตากล้องคนเดียวนะ
ว้า ทางตันนะ
ไม่ไม่มันมันอยู่ตรงกูผีมันอยู่ตรงกูนะ
มึงเป็นตากล้องคนเดียวนะ
กูแอบอยู่
จริงๆนะ เออ
อืมโอ้โหต้องต้องใช้กล้องเพราะไม่ใช้นี่คือชิบหาย
เฮ้ยเป๊ปเป๊ป ตัวบักเอกเลยต
ไหน
เอาอ๋อเก้าอี้
<laughs> ไหนไหนวะ <laughs> เก้าอี้เฮียกูกูใจหาย
โอ้โอ้เป๊ปไอ้ยังคอยจริง
ว้าให้ยาเข้าตู้หายตัวปิดไฟ
กูกั้นใจด้วยหรอ
โหเหลือชีวิตเดียวด้วยโอ้ย เชื่อเอ้ยลูกชิ้นเนื้อแม่งกูวิ่งไปมันมันไปทางเราแล้วเต็ม
เฮ้
ไอ้แบบกูวิ่งไปกูกะว่าจะแบบไอ้นี่ไปซะหน่อย
สองหนอนน่าจะออกมาได้แล้วมั้งเฮียมันมาโซนสองอะ
กูหาทางออกไม่เจอ
เออมัน ไม่มึงต้องเข้าใจไว้ตอนนั้นอะกูกับไอ้เปรมมาเจอทางใหม่แล้วพวกรู้สึกแบบเออ
อืม โซนใหม่แล้วพอทีนี้จะออกไปรับแม่งแม่งมาเลยแม่งมาหา
เออมันมันมันวิ่งใส่กูมันวิ่งใส่กูเลยแบบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกู
กูรู้สึกว่าตัวอะไรวะอะไรแบบนี้
กูว่ามันไม่ใช่เก้าอี้แล้วแหละไอ้เหี้ย
กูหาทางออกไม่เจอ
เชี่ยกูวิ่งไปเอออะไรวะเอาตัวใหญ่ๆอ๋อเก้าอี้วิ่งไปสักพักหนึ่ง
อ๋อ บอกกูบอก
เออ
กำลังจะเดินออก
บอกกู
ตัว
โซนเลย
บอก
เชี่ยเลยวะ
บอกบอกกูด้วยว่าจะออกโดน
โอ้ กูเออเลยเลยต้นตีใช่ไหม
พวกมึง
เลย
ว่า
เอ้ยกูเจอเก้าอี้แล้ว
เออ
เลยอะ
จะไปเหลืออะไรอ่ะ
คุณตายไปแล้ว <laughs> สองชีวิตสุดท้าย
อืม
เฮ้ยมันเข้าตู้ไม่ได้ด้วยไอชิบหายแล้ว
อ่าเย่
โอเคเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วโอ้ โอ้ย
อะไรอะ ทำไมทำไมเป็นเงี้ย
แม่งแสงกูนึกว่าแสงเพื่อนเองกูเดินเข้าไปไกลไปไปไปเข้าโซนนี้ด่วนเลย
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยอย่างน้อยมึงก็จุกในนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แล้วนะเพราะเพราะว่ากู
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
ทุกคนทุกคนรวมกลุ่มกันเดี๋ยวกูเช็ค
เดินวนมาอยู่สักพักแล้ว
มันอยู่ขวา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 
ข้างหลัง
โอ้โห
เฮ้ยยินเสียงหัวใจ
เฮ้ย
เชีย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 ไม่ตลกละ ไม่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 
โหโอ้โห มีซิกแซกเยอะนะแต่แม่งทางตันยังเยอะเลย ทางตันก็เยอะด้วย
เพราะว่า พอพอพอ I'm fucking invisible
มันมีตัวเดียวใช่ไหม
พวกมึงมันวิ่งทะลุตู้กูอะ
ตัวเดียว
ฮะแล้วโดนไหม
เออแม่งแม่งวิ่งทะลุตู้กูไปเลยแล้วกูเห็นเลยตาสีขาวขาวโพลนเลย มันวิ่งไปโซนสองแล้วเรียบร้อย
คุย
อะไรอะไร
ไม่
โซนสอง
คือมืดมึงมืดเอ้ยแต่อยู่ที่ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วข้างหน้า
กูไม่เลยอ่ะ
มาแล้วชิ้นลูกชิ้นเนื้อมาทางกูแล้ว
ไหน
ทางนี้
เร็ว
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อุ้ย เข้าไปเลยเข้าไปเลย หรือมันต้องไปให้ครบสี่คนเหรอ
เฮ้ย
ไป
เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วทางออกแล้ว
เหี้ย
ไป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 เข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ขึ้น
เข้าดิเข้าประตูเลย
ขึ้น ขึ้น อ้าว โอ
เย้
เรียบร้อยเอ้
้
ย
จะอ้วก
เออ
What the
ผู้มีพระคุณฮะ
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
เฮ้ย ทุกคนทุกคนกด
บุ๋มบุ๋ม บุ๋มอ้าวอ้าวหายใจไม่ออกเออ
spacebar กด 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 spacebar ค้าง spacebar ค้างหายใจไม่ออก
แคบิด อือหือ
ที่ไหนอะ
ขออนุญาตถือกล้อง
ทำไมคนสร้างมันทำไมคนสร้างเหมือนชอบเลเวลนี้จัง
สระน้ำไง
อะไรต้องลงเอยสระน้ำเขาต้องกลัวแน่นอน
เฮ้ยนี่ไงมันมีทางขึ้น
ซึ่ง ซึ่งท่านนึกสภาพคนที่แม่งเป็นคนน่ากลัวเลย
กลัวกลัวน้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเวลาวิ่งกดไปปั๊มโคตรเร็วมากเลยนะ
เออว่ะ
ำแดด
เวลาวิ่งโคตรเร็วเลย
วีฮอกไง วีฮอกไง
คงไม่มีเทนทาเคิลอีกใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เอออย่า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 พูดจุด
พวกมึง ได้ยินเสียงเลื่อยปะ
อย่าพูด
เฮ้ย อืมอืม
มันอาจจะไม่ใช่เป็น tentacle แต่มันจะเป็นตัวอะไรที่ใหญ่กว่า
อื ม มอง มองเสีย
นี่จริงนะว่าทำไมคนถึงถามว่าช่วย
เอ้ยทำไมมันมีน้ำเป็นช่องๆวะ
หวังอะไรจะแบ็กลุง
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไอเวียไปไหนอะ
อะไร
นี่คืออะไร
สไลเดอร์
หืม
เฮ้ย
เอ้า
อ่าอ่าอ่าถูกเลยเอาเอา
อ่ะเออเออเออ
อะฮะ
เออ
คืออะไรเข้าเข้าเข้าสีสีชมพูปุ๊บเอา
เออ
เอาโอเคแบ็กลุง
เออเออ ฮะ
เรากลับ กลับมาแล้ววะ
อืมอืมอืม
อะไรอ่ะ
ที่ไหน
เฮ้ย
อ้าวอ้าวคุณตาย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
หยิบมา
ได้ไง
เฮ้ยเราต้องหลบในตู้มันจะมีตัวที่อะไรตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลย
ฮะ
ข้างหน้ามึงกำลังวิ่งมา
อะไรเห็นมีลูกตา
ขวาขวาถ้ามันอยู่ขวามึง
มันมาแล้ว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 
เหี้ยตัวแม่งใหญ่สัส
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงข้างหลัง
รีวอลเวอร์
ยัง
เอาเบลวุ้นไปแล้ว
อืม
เขายังอยู่ในเกม โอ้
เฮียแล้ว
เป๊ปทางนี้
<laughs> แล้วจะเลาะอีก
เฮ้ย
ไม่ไม่ใกล้ใกล้เจอทางออกแล้วอย่าดี
ไม่กูหมายถึงออกตู้
ได้แล้ว
อ่ะ
กูออกได้แล้วเห็นไหมล่ะ
เก่งครับเท่
ทุกคน
จริง
รัฐพลโนหนึ่ง
อ่ะ เอ้าเดี๋ยวโผล่ที่เดิมหรือหรือเปล่า
มันเป็น cutscene เหรอ
เอ้า
แล้วนี่
เนี่ยมันเป็น
เราก็ไม่ได้
อ่ะ
cutscene เว้ย
นะ
อะไร
เออดูคุณ น่าจะ memory เปล่าวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย สุดท้ายเราไม่ได้ออก อืม
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
จะดำเนินการ
เกิด
โอ้รอการ
<laughs>
อ่
อัปเดต
เอ
า
อ